ต์แรกเขาชนะพลเอกภูตะลึงคาเฟ่ครับ แล้วก็ไฟต์ที่2นี่ ชนะ ไฟต์แรกชนะสายน้ำเพชร muaythai แอคทีฟนะครับไฟต์ที่2ชนะพลเอกภูตะลึงคาเฟ่แล้วก็ผลงานไฟต์ที่3นี่มาสะดุดครับแพ้ให้กับจอมเก๋าอย่างก้าวสาตราสจวิชิตเมือง8ริ้วครับนี่เป็นบรรยากาศของมวยรอบอีซูซุนะครับขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดมหาชนปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสืบสาน muaythai boran อย่างมวยไทยคาดเชือกไปพร้อมๆกันครับ
มีน้องโอช.ห้าพยัคฆ์นะครับมาถอดมงคลให้ด้วยเห็นว่ามือเจ็บอีกแล้วนะน้องโอ โอ้โหว่ารักษา น่าจะรอบที่3แล้วแหละครับแต่แฟนก็เฝ้ารอแล้วครับเป็นนักมวยที่รูปร่างดีครับ กล้ามใหญ่นะฮะเพราะว่าเล่นกล้ามด้วย น้องโอช.ห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจรุ่นน้องครับอย่างเพชรลือชา
ส่วนมุมขาวนายใหญ่มาเองเลยครับปกติช่วงหลังส่งลูกชายมานะครับวันที่มาเองเลยครับนี่แหละครับเสียโรจน์สวนอาหารปีกไม้ครับอดีตก็ชกมวยครับแล้วก็ทำธุรกิจแล้วก็ทำค่ายมวยด้วยครับ
ครับ
อ้าวยกแรกครับ หนุ่มสดกว่าก็มุมดำนะครับ ส่วนเก๋าประเภทเขี้ยวลากดินครับ มุมขาวครับ เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ แข้งซ้ายครับทักทายรุ่นพี่ไปก่อนครับ เป็นยังไงครับ เจอแข้งน้องเข้าไปครับมีถีบด้วยครับขวาหน้าเพชรลือชา
ซ้ายเจอซ้ายนะครับ แต่ว่าเป็นซ้ายต่างยุคซ้ายต่างวัย มาดูว่าซ้ายไหนจะโหดดิบเถื่อนกว่ากันครับ ขยับเดินแล้วครับเพชรลือชาไฟก่อนเนี่ยเจอก้าวศาสตราครับ แข็งโป๊กครับก็เจอแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนเกตเพชรเนี่ยแม้ว่าจะ2ไฟหลังเก็บแต้มไม่ได้ครับแต่ว่าก็เป็นไฟที่ยากลำบากสำหรับคู่ต่อสู้ครับ กว่าจะกินเขาลงเนี่ยก็นู่นแล้วครับจบ3ยกเอาแล้วครับหมัดซ้ายแล้วตามด้วยแข้ง เริ่มมีลูกหนักขู่ไปก่อนนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับที่รายการไทยไฟท์ลีก
ไม่ใช่เปิดก่อนได้ปูดนะ
ไม่ปูดครับส่วนใหญ่เนี่ยได้เปรียบนะฮะ
ละเอียดกันนิดนึงครับแต่แล้วถีบครับกินเปล่าๆครับเข้ามาจะเอาคืนเข้ามาจะเอาคืนจังหวะยังไม่ได้ครับ จังหวะยังไม่ได้ก็ไม่เอาครับหมัด1 2 3แล้วก็นี่ครับ4ที่ตามด้วยแข้ง วัดกันแล้วครับจับจังหวะวัดความเร็ววัดความแม่นยำครับ ก็คลาสสิกกระพริบตาไม่ได้ครับแต่ว่าแม่บนเวทีอาจารย์บอกว่า อย่าเล็งกันนานอย่าเล็งกันนานครับ ความดุเดือดเขารออยู่ครับ ขยับ ก็คลาสสิกครับ ซ้ายเจาะไปครับกระแทกหมัดคืนมา กินกันที่จังหวะครับมวยคู่นี้ครับ
สดกว่าหนุ่มกว่าก็นี่ครับแม่เดินเข้าหา เกียรติเพชรเริ่มจะมีหมัดคือไม่โดนครับซ้ายเบิ้ลไป2ที ถือว่าถูกต้องแล้วครับเพชรลือชา ถ้าชนะ ไฟนี้ครับ คะแนน2แต้มถ้าน็อกได้3นะครับ เสมอก็แบ่งกันไปคนละแต้มครับจะทำให้ทีมภาคเหนือนี่จะแทบจะลอยลำอ้าวยังไงครับ โอ้เจอเตะถอนลากถอนโคนแล้วทำหน้าลุกช้าครับเกียรติเพชร ลุกมายิ้มเลยครับอ้าวโอ้ยางแตกหรือเปล่าครับตอนนี้อ้าวรุ่นน้องเห็นแล้วครับโอ้โดนหมัดครับหล่นเลยครับ นับแล้วครับนับแรกโดนไปก่อนแล้วครับเกียรติเพชร
กำลังจะบอกว่าที่ลุกช้าเพราะว่าเก๋าเขาไม่รีบที่ไหนได้น่าจะเจ็บมาละ
เจ็บจริง
โอ้ โดนทั้งล่างโดนทั้งหมัดครับเกียรติเพชรครับ เนี่ยครับเนี่ยครับพอปะทะไปแล้วเนี่ยครับโอ้โห แล้วก็แน่แน่แน่ระฆังระฆังมาอีกแล้วแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ยกแรกนี่มีเป็น1นับแล้วนะครับ ดูจังหวะโจมตีของเพชรลือชาครับ ต้นๆก็พยายามโต้ครับแล้วโอ้โหหมัดดีว่าเอียงหน้าหลบได้ทันนะแล้วก็นี่ครับ จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับแฟนๆครับโอ้โห เตะขาหลอกแล้วทิ่มซ้ายครับโอ้โห หล่นแม้กรรมการนับก่อนแล้วนะครับนี่ครับ เตะหลอกพับในก่อนนะครับนี่ครับพับใน พออาการออกนี่ก็ทิ่มบนเลยครับแหมดีว่าแข้งซ้ายตามเนี่ย ยั้งไว้แล้วครับ โอ้มีโดนขาแล้ว อาการออกครับ เรียกว่าเป็นจุดที่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยคือเห็นนะครับแล้วก็ระฆังมาช่วยไว้ก่อนครับ นี่ครับกล้องจับมาที่ขาของเกียรติเพชรครับว่าโดนอีกเนี่ยจะมีอาการหรือไม่นะครับเอา เดี๋ยวดูครับยก2ทีมภาคเหนือเนี่ยเรียกได้ว่าสบายใจหลายอย่างแล้วนะครับคือลอยลำเข้าสู่รอบ4ทีมแน่นอนแล้วครับแบบนี้และที่สำคัญถ้าเก็บไฟนี้ได้อีกนี่ก็ น่าจะการันตีการเป็นที่1ด้วยครับเอาลุยต่อครับ
แม่เมื่อสักครู่ครับ ระฆังดังเสียก่อนครับยกแรกครับไม่งั้นอาจจะมีโอกาสจบตั้งแต่ยกที่แล้วแล้วก็ยกนี้ครับ โอ้โหน้องมันสดครับพี่ครับ พยายามลุกขึ้นมา เอาละ อีกฮึดหนึ่งสับเข้าไปครับน้องสับคืน 2 ยก 2 นับแล้ว2 ยก 2 นับแล้วจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเพชรลือชาเพชรลือชาวินาทีทองวินาทีทองฝังเพชรครับ พอมีจังหวะแกก็มีช็อตอำมหิตนะเอาสวนคืนเหมือนกันครับเกียรติเพชรแต่ว่าเจอหมัดขวาหมัดนี้เข้าไปต้องเนี่ยครับ โอ้ไม่ไหวครับ สะสมมาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ รุ่นน้องก็ไปขอโทษรุ่นพี่ครับ น้ำใจนักกีฬาครับอาชีพเดียวกัน ช้าๆครับ จังหวะบวกกันนะครับ แต่พอนี่ครับ ป๊อกป๊อกไปตั้งแต่ขวาแล้วครับศอกไม่ต้องมาครับ สับมาสับคืน คือเพชรลือชาที่โดนแล้วทนได้ครับแต่ว่าเกียรติเพชรโดนแล้วแหม่ ไม่ไหวครับ ต่างคนอีกคนหนึ่งสับอีกคนหนึ่งต่อยมาครับ นี่ครับแล้วแกป๊อกมาแบบแม่นๆครับ สับตามไปอีกดอกหนึ่งครับ
และผลการตัดสินนะครับ and the winner by technical knockout black corner เพชรลือชา from ทีมภาคเหนือครับ ทำให้ทีมภาคเหนือนะครับได้ไปนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมเป็น 24 แต้มนะครับ ส่วนทีมภาคอีสานเหนือยังอยู่ที่เดิมครับคือ 13 แต้มครับ